สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากในวงการวิจัยกันนะคะ คือเรื่องทฤษฎีฐานราก หรือที่เรียกว่า Grounded Theory ค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทความ ทฤษฎีฐานรากแนวคิดและกระบวนการวิจัยนะคะ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ แนวทางนี้มันคืออะไร
ครับ
ทำไมเขาถึงมองว่าทฤษฎีที่ดีเนี่ยมันควรงอกออกมาจากข้อมูลที่เราเก็บมาจริงๆ ไม่ใช่แบบเอาทฤษฎีที่มีอยู่แล้วมาครอบทับลงไป
ใช่เลยครับ จุดนี้น่าสนใจมาก
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ หัวใจหลักๆของมันคืออะไรนะคะ การสร้างทฤษฎีจากข้อมูลดิบเหรอคะ
ใช่ครับ คือเป็นการพัฒนาทฤษฎีขึ้นมาจากข้อมูลเชิงประจักษ์ที่เราเก็บมาในสนามโดยตรงเลย เป้าหมายหลักๆ ก็คือ สร้างทฤษฎีที่มันอธิบายปรากฏการณ์ที่เราสนใจแบบเฉพาะเจาะจง ไม่ได้มุ่งสร้างทฤษฎีใหญ่ๆ ครอบจักรวาลขนาดนั้นครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วที่มาที่ไปล่ะคะทำไมแนวคิดนี้ถึงเกิดขึ้นมาได้
มันเริ่มมาจากช่วงทศวรรษ 1960 นะครับ มีนักสังคมวิทยาชื่อเกลเซอร์กับสตราสสองท่านนี้เขารู้สึกไม่ค่อยพอใจกับทฤษฎีสังคมศาสตร์ในยุคนั้นเท่าไหร่
ไม่พอใจยังไงคะ
คือเขามองว่ามันดูห่างไกลจากชีวิตจริงไปหน่อย แบบว่าทฤษฎีมันลอยๆ ไม่ค่อยติดดินนะครับ อธิบายสิ่งที่คนเจอหรือประสบการณ์จริง ๆ ไม่ค่อยได้ เขาเลยอยากได้แนวทางที่มันสร้างทฤษฎีที่เกาะอยู่กับข้อมูลจริง ๆ มากกว่า
ฟังดูเป็นการปฏิวัติวิธีคิดเดิมๆเลยนะคะ เพราะเหมือนเคยได้ยินว่า แต่ก่อนอาจจะมีแนวคิดว่าเริ่มวิจัยต้องทำตัวเป็นผ้าขาวหรือ tabula rasa ไม่ต้องไปอ่านอะไรมาก่อนเลย
ครับ แรก ๆ ก็มีแนวคิดทำนองนั้นเหมือนกัน แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ของ Grounded Theory คือการให้ความสำคัญสูงสุดกับข้อมูลในสนามวิจัยมากกว่าทฤษฎีที่มีอยู่แล้ว
หมายความว่าทฤษฎีมันจะถูกค้นพบหรือก่อร่างขึ้นมาจากข้อมูลเองอย่างนั้นหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ คล้าย ๆ อย่างนั้นเลย สิ่งที่น่าสนใจมากคือ กระบวนการของมันเนี่ย มันไม่ใช่เส้นตรงเลยนะ คือเก็บข้อมูลไป วิเคราะห์ไป แล้วก็เริ่มสร้างทฤษฎีไปพร้อม ๆ กัน มันเป็นวงจรที่วนซ้ำไปเรื่อย
อืม วนซ้ำ
ๆ ครับผม การตัดสินใจว่าจะเก็บข้อมูลอะไรต่อ หรือจะไปคุยกับใครเพิ่มเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับว่า ทฤษฎีที่กำลังก่อตัวขึ้นณตอนนั้น มันเริ่มชี้ไปทางไหน หรือเราต้องการข้อมูลอะไรมาเติมเต็ม
โห ฟังดูยืดหยุ่นมาก ๆ เลยนะคะ ให้ข้อมูลนำทางจริง ๆ แล้วเครื่องมือหรือองค์ประกอบสำคัญๆในวงจรที่ว่านี่มีอะไรบ้างคะ ที่ต้องรู้เลย
หลักๆ เลยก็จะมีอย่างแรกคือ การวิเคราะห์เปรียบเทียบอย่างต่อเนื่อง หรือ constant comparative analysis อันนี้เป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักเลยครับ
การวิเคราะห์เปรียบเทียบต่อเนื่องทำยังไงคะ
คือเราจะเอาข้อมูลที่ได้มาใหม่เนี่ย มาเปรียบเทียบกับข้อมูลที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็เปรียบเทียบกับแนวคิดหรือคอนเซปต์ที่เราเริ่มพัฒนาขึ้นมาทำแบบนี้ตลอดเวลาเลยครับ มันจะช่วยให้เราเห็น pattern ความเหมือน ความต่าง ความเชื่อมโยงต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วก็มีเรื่องการสุ่มตัวอย่างใช่ไหมคะ เห็นว่าไม่ใช่การสุ่มแบบสถิติทั่วไป
ใช่ครับ อันนี้เรียกว่าการสุ่มตัวอย่างเชิงทฤษฎีหรือ theoretical sampling
มันต่างกันยังไงคะกับการสุ่มที่เราคุ้นเคยกัน
ต่างกันตรงเป้าหมายเลยครับ การสุ่มแบบสถิติทั่วไปเนี่ย เราอยากได้ตัวอย่างที่เป็นตัวแทนของประชากรใช่ไหมครับ แต่การสุ่มเชิงทฤษฎีเนี่ย เราไม่ได้เน้นตรงนั้น เราจะเลือกไปเก็บข้อมูลจากกลุ่มคน สถานการณ์ หรือเหตุการณ์ที่เราคาดว่านะครับ คาดว่าจะให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ หรือช่วยขยายความเข้าใจในแนวคิดที่เรากำลังพัฒนาอยู่ได้ดีที่สุด
อ๋อ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ สมมุติว่าเรากำลังศึกษาเรื่องความเครียดของบุคลากรทางการแพทย์ ตอนแรกเราคุยกับกลุ่มหมอ แล้วเราเจอประเด็นเรื่องภาระงานที่หนักมาก ทีนี้การสุ่มเชิงทฤษฎีรอบต่อไป เราอาจจะพุ่งเป้าไปคุยกับกลุ่มพยาบาลในแผนกเดียวกัน หรืออาจจะไปคุยกับหมอที่มีประสบการณ์ต่างกัน เพื่อเจาะลึกหรือหาแง่มุมเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นภาระงานที่เราเจอมานะครับ
เข้าใจละค่ะ เหมือนให้ทฤษฎีที่กำลังก่อตัวขึ้นเนี่ย มันนำทางเราไปว่าจะไปหาข้อมูลเพิ่มจากไหนดี แล้วอีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือ การเขียนบันทึกช่วยจำหรือ memo writing ใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลย memo เนี่ยมันไม่ใช่แค่การจดว่าใครพูดอะไร หรือบันทึกข้อมูลดิบเฉยๆนะครับ
แต่เป็นอะไรคะ
มันคือพื้นที่ที่เราคิดเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ คือเราเขียนเพื่อพัฒนาแนวคิดของเราเอง ตีความข้อมูล เชื่อมโยงประเด็นต่างๆ ที่เจอ ตั้งคำถาม บันทึกไอเดียที่ผุดขึ้นมา มันคือกระบวนการสร้างความเข้าใจเชิงทฤษฎีไปในตัวเลย
เหมือนเป็นการคุยกับตัวเองผ่านการเขียน เพื่อกลั่นกรองความคิดเกี่ยวกับข้อมูลนั้นๆ
ใช่เลยครับ ทำไปเรื่อยๆ พร้อมๆ กับการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ จนกระทั่งเราไปถึงจุดที่เรียกว่า ความอิ่มตัวเชิงทฤษฎี หรือ theoretical saturation
ความอิ่มตัวเชิงทฤษฎี จุดนี้คือเป้าหมายสูงสุดของการเก็บข้อมูลเหรอคะ
ครับ เป็นจุดที่เราเก็บข้อมูลเพิ่มแล้วไม่ค่อยเจออะไรใหม่ ๆ ที่สำคัญ หรือไม่เจอข้อมูลที่จะมาเปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มมิติใหม่ ๆ ให้กับทฤษฎีที่เรากำลังสร้างอยู่ อย่างมีนัยสำคัญอีกแล้ว
แต่ในทางปฏิบัติการจะรู้ว่าอิ่มตัวจริง ๆ เนี่ย มันดูท้าทายเหมือนกันนะคะ มีโอกาสไหมคะที่เราจะหยุดเร็วไป เพราะคิดว่าอิ่มตัวแล้ว
เป็นคำถามที่ดีครับ ใช่ครับ มันท้าทาย ต้องอาศัยประสบการณ์ การไตร่ตรอง และการตรวจสอบตัวเองของนักวิจัยอย่างมาก ว่าข้อมูลใหม่มันไม่เพิ่มอะไรที่สำคัญจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นแค่รายละเอียดปลีกย่อย ซึ่งหัวใจของการวิเคราะห์ทั้งหมดที่จะนำไปสู่ความเข้าใจและจุดอิ่มตัวเนี่ย ก็คือกระบวนการการทำรหัสหรือ coding ครับ
การทำรหัสหรือ coding ที่พูดถึงใน Grounded Theory เนี่ย มันต่างจากการทำรหัสในการวิเคราะห์เนื้อหาทั่วไปไหมคะ
จะว่าต่างก็ต่างนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การเอาข้อมูลมาจัดหมวดหมู่ หรือติดป้ายเฉยๆ แต่เป้าหมายหลักคือการพัฒนาแนวคิด concepts จากข้อมูลเลย
พัฒนาแนวคิด
ใช่ครับ คือสกัดเอาแนวคิด คุณสมบัติของแนวคิด properties แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างแนวคิดต่างๆ ออกมาจากข้อมูลดิบที่เรามี ขั้นตอนหลักๆ ที่มักจะเริ่มกันก็คือการทำรหัสแบบเปิด Open Coding
รหัสเปิด คือเปิดใจรับข้อมูลเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือเราพยายามมองข้อมูลแบบเปิดใจมากๆ ไม่เอาทฤษฎีเดิม หรืออคติส่วนตัวไปตัดสิน พยายามดูว่าข้อมูลมันบอกอะไรเราบ้าง บางทีอาจจะวิเคราะห์ทีละบรรทัด ทีละประโยค หรือทีละเหตุการณ์เลย เพื่อให้ได้แนวคิดเบื้องต้นออกมาให้มากที่สุด
พอได้แนวคิดเยอะๆ จาก Open Coding แล้ว ขั้นต่อไปคืออะไรคะ
จากนั้นก็จะเริ่มจัดระบบแนวคิดเหล่านั้นให้มันมีโครงสร้างมากขึ้นครับ เช่นอาจจะใช้การทำรหัสแบบแกน Axial Coding ตามแนวทางของ Strauss กับ Corbin หรือบางทีก็เรียกว่าการทำรหัสแบบเน้น Focus Coding เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างแนวคิดต่างๆ ที่ได้มา
อ๋อ คือดูว่าอันไหนเชื่อมกัน อันไหนเป็นเหตุเป็นผล อันไหนเป็นประเด็นหลัก ประเด็นรองแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ หาความเชื่อมโยง จัดกลุ่ม แล้วก็พยายามระบุแกนเรื่อง หรือ core category ที่เป็นหัวใจสำคัญของปรากฏการณ์ที่เราศึกษา แล้วสุดท้ายก็จะเป็นการทำรหัสแบบเลือก selective coding
อันนี้คือเลือกเฉพาะบางอย่าง
ครับ คือพอเราได้แกนเรื่องหลักแล้ว เราจะมุ่งกลับไปดูข้อมูล หรืออาจจะเก็บข้อมูลเพิ่ม เพื่อหารายละเอียดหรือข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติมเกี่ยวกับแกนเรื่องนั้นๆ โดยเฉพาะ เพื่อทำให้ทฤษฎีของเรามันสมบูรณ์ มีเนื้อหาสาระและอธิบายปรากฏการณ์ได้ลึกซึ้งขึ้น
ฟังดูเป็นกระบวนการที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ แต่เหมือนเคยได้ยินว่า แม้แต่ในกลุ่มผู้พัฒนาแนวคิดนี้เอง ก็มีมุมมองที่ต่างกันไปบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีความแตกต่างกันอยู่บ้างในรายละเอียดเชิงปรัชญาและวิธีปฏิบัติ อย่างเกรเซอร์จะเน้นมาก ๆ ว่า ทฤษฎีมันควรจะปรากฏขึ้นมาจากข้อมูลเอง โดยที่นักวิจัยพยายามลดอคติให้มากที่สุด
แล้วสตราสกับคอร์บินล่ะคะ
สองท่านนี้จะเสนอแนวทางการทำรหัสที่มีโครงสร้างชัดเจนกว่า โดยเฉพาะ Axial Coding ที่มีกรอบการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของแนวคิดที่ค่อนข้างเป็นระบบ ซึ่งบางทีเกลเซอร์ก็มองว่ามันอาจจะบังคับข้อมูลเกินไปหน่อย
อืแล้วก็มีชามาสอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ แคทที่ชามาสจะมองในมุม constructivist grounded theory คือมองว่าทฤษฎีมันไม่ได้แค่ปรากฏขึ้นมาเฉยๆ แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกสร้าง construct ขึ้นมาจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักวิจัยกับข้อมูล และมุมมองของนักวิจัยก็มีส่วนในการสร้างนั้นด้วย
น่าสนใจนะคะว่ามีหลายแง่มุม แต่โดยพื้นฐานแล้วแนวคิดพวกนี้มันมาจากฐานคิดเดียวกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โดยพื้นฐานแล้วมันหยั่งรากมาจากปรัชญาปฏิสัมพันธ์เชิงสัญลักษณ์ symbolic interactionism ที่มองว่ามนุษย์เราสร้างความหมายและตอบสนองต่อโลกรอบตัวผ่านสัญลักษณ์การตีความและปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ทฤษฎีที่ได้จาก Grounded Theory จึงเหมือนเวอร์ชันหนึ่งของความเป็นจริง ที่สร้างขึ้นจากมุมมองและความหมายของผู้คนในสนามวิจัยนั้นๆ
แล้วมันก็เป็นเวอร์ชั่นที่พร้อมจะถูกปรับปรุงพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆเข้ามา
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่ทฤษฎีที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่งอกเงยและปรับเปลี่ยนได้
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ คือเทคนิคหลาย ๆ อย่างของ Grounded Theory อย่างการสุ่มตัวอย่างเชิงทฤษฎี หรือการทำรหัสแบบต่าง ๆ เนี่ย ก็เห็นมีคนนำไปปรับใช้ในการวิจัยเชิงคุณภาพรูปแบบอื่น ๆ ด้วยเหมือนกัน แม้ว่าเป้าหมายสุดท้ายอาจจะไม่ใช่การสร้างทฤษฎีใหม่ก็ตาม
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย คือถึงแม้เป้าหมายหลักดั้งเดิมคือการสร้างทฤษฎี แต่เครื่องมือและกระบวนการคิดหลาย ๆ อย่างของมัน เช่น การวิเคราะห์เปรียบเทียบ การเขียน memo หรือการ coding แบบต่าง ๆ เนี่ย มันมีประโยชน์มาก ๆ ในการช่วยให้นักวิจัยเข้าใจข้อมูลเชิงคุณภาพอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยแบบไหนก็ตาม มันเลยถูกนำไปปรับใช้กันอย่างแพร่หลายครับ
แสดงว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในตัวมันเองจริง ๆ นะคะ
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆ ทฤษฎีฐานรากก็คือแนวทางการวิจัยเชิงคุณภาพ ที่เน้นการสร้างทฤษฎี หรือสร้างความเข้าใจที่มันหยั่งราก ลึกลงไปในข้อมูลที่เราเก็บมาจริง ๆ เป็นกระบวนการที่ไม่ใช่เส้นตรง แต่เป็นวงจร มีการวิเคราะห์เปรียบเทียบข้อมูลอย่างเข้มข้นต่อเนื่องและที่สำคัญคือ ให้ข้อมูลเป็นตัวนำทางไปสู่ทฤษฎีนั่นเอง
ใช่ครับ สรุปได้ชัดเจนเลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าเราจะลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพที่ใหญ่ขึ้น หรืออาจจะเป็นข้อคิดทิ้งท้ายแล้วคะ
ก็น่าคิดนะครับว่าในยุคสมัยที่ข้อมูลมันเยอะแยะมากมายมหาศาลรอบตัวเราแบบนี้ การที่เราจะพยายามสร้างความเข้าใจอะไรสักอย่าง ที่มันมีฐานหรือ grounded อยู่บนข้อมูลจริง อยู่บนสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แทนที่เราจะยึดติดอยู่กับกรอบคิดเดิมๆหรือทฤษฎีสำเร็จรูปที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย การทำแบบนี้มันมีความสำคัญยังไง กับการเรียนรู้ของเรา กับการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ หรือแม้กระทั่งกับการมองโลกของเราในปัจจุบัน
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ว่าการกลับไปหาฐานข้อมูลจริง ๆ มันสำคัญแค่ไหนในโลกยุคนี้
ครับ อาจจะเป็นอะไรที่เราไปขบคิดกันต่อได้หลังจากฟังเรื่อง Grounded Theory วันนี้ครับ